สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ แม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาท่ามกลางบรรยากาศฝนตก เฮ้ย อะไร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  อู้ อู้ปลาโดนะครับปลาโด เฮ้ยระวังระวัง โอ้โห
เล่นของใหญ่ครับเล่นของใหญ่ครับ
เล่นของใหญ่นะคะ เปลี่ยนดูนะคะนี่ โอ้โห
ไอ้โดครับไอ้ลายครับ
โอ้มัวจะดูไอโดลืมดูหนาม <laughs> เรา ก็ลองเปลี่ยนวิธีใหม่ๆดูเรื่อยๆนะคะเนาะ ว่าจะได้ ปลาไหมนะคะเนาะ ดูความสินเอาเฮโปะไว้เลยกลัวเต้นออกนะ
มีสีครับมีสีครับ
มีสี่นะคะมาลุ้นนะคะนี่ ใส่ทิ้งไว้นะคะ ตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็มาหยามแล้วไม่โดนนะคะเนาะ
เหยื่อกัดเหยื่อหมดครับ
กินเหยื่อหมดนะคะ อันนี้ก็เลยเอาเหยื่อนะคะ มาใส่ใหม่นะคะนี่
มีหลักสีครับมีหลักสี
ยิ้มเป้ยได้มาแล้วนะหนึ่งแต้มนะคะนี่ แต้มแรกแหกหมานนะคะแม่ๆก็หากินนะคะ ตามวิถีชีวิตบ้านๆไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาก็
บอกแม่ควานครับว่ามันนึบๆนึบๆครับ
ท่ามกลางฝนตกฝนลินนะคะนี่
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ชีวิตต้องสู้ <laughs> ชีวิตต้องสู้นะคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น มีหลักสีครับ
นี่
เดี๋ยวจะปลดให้ดูครับ
มีหลักสี ยิ้มเป้ย
ของใหญ่ครับของใหญ่เมื่อเช้านี้เบ็ดขาดสองหลังครับ
ไอ้โยไอ้โย
อันนี้เดี๋ยวมาแก้ตัวรอบ condition ครับแก้ตัวครับ
แหนมน้ำเลยเด้อยังมัวแต่บอก
เพียกนี้ถือว่า อาศัยว่าปลาเพียผังมานะครับ
สุดยอด
ของใหญ่ครับของใหญ่ บอกก่อนว่ามันเป็นนึบๆนึบๆนะครับ
ตอนแรกนึกว่า อะไรนะ เหยื่อเราหรือเปล่าอย่างนี้นะ <laughs> คอนชินบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ยกแบบ ว่าไม่
เสียวๆ <laughs> ไม่มีอะไรตักนะคะ ยกแบบหวาดเสียว
ครับ
มารุนปลดนะคะนี่มารุนปลดเพราะว่าปลาชะโดจะเป็นปลาที่แรงเยอะนะคะ ต้องเอาใส่ถุงก่อนนะเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินมาเรื่อยๆนะคะนี่ อันนี้เราก็ดูแลช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บมูลช้างโยนหญ้าช้างให้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถึงมานะคะนี่
ดู นี่แล้วก็
โอ้โหโอ้โห
นี่สี่กว่านะครับ ได้แล้วครับเข้าถุงแล้ว
เข้าถุงแล้วได้แล้วนะครับโอ้โห
นี่นะครับ
The big นะคะ The big บหารเสียงนะคะ <laughs> หานมันรู้
4 ถึง 5 โลครับนี่
4-5 โลปะ
เดี๋ยวปลด
เราไปกันต่อเลย
เบ็ดก่อน
นะตอนนี้ก็ยามเบ็ดนะคะยามแล้ว 2-3 หลังนะคะ
มาหาเงีย
ไม่มีนะไม่โดนนะคะทีนี้ก็เลยจะมาหาเหยื่อนะคะเหยื่อก็คือ
ลูกปลานะครับ
ลูกปลานะคะปกติเราจะ เมื่อวานเราใส่ปลาดุกเนาะ
ครับ
มันไม่โดนอันนี้ปลาดุกนะคะตัวเล็กมันหาซื้อยากวันนี้เราเลยมาหว่านแหเอาแบบธรรมชาติเลยนะคะ โอ้ดูได้ลูกปลาเยอะ ได้อาหารการกินเราเองด้วยนะคะนี่
ไม่ได้คุยครับ
นู่นค่ะ
ไม่ได้โม้ครับ
ซุมยูมค่ะซุมยูม
ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ครับ
ก็เอาลูกปลาแบบนี้นะคะไปใส่เอาเลยนะคะแทนปลาดุกนะคะเนาะ
ปลา อ่ะพูดง่ายๆคือว่าปลาล่อปลานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในแม่น้ำมูล ปลาดุกมันไม่มีนะครับ
อาจจะมีอยู่แต่มันเป็นส่วนน้อยเนาะ
ปลา พวกปลาอันชะโดปลาขาวปลา สารพัดปลา
ก็กินลูกปลาธรรมชาติเหมือนกันเองนี่แหละค่ะ
กินลูกปลาครับ
เราก็เลยเอาวิธีธรรมชาติล่อปลาธรรมชาติแล้วกันเนาะ <laughs> เราก็ได้อาหารนะคะกลับบ้านด้วยเนาะ
ปลากินปลาครับ ครับ
เอาไปทำกับข้าวนะคะประกอบกับข้าวด้วยนะคะ
เมื่อกี้หวานที่แรกก็ปลาใหญ่ออกนะครับ
ปลาใหญ่กระโดดออกนะคะเมื่อตอนแรกมันไม่ได้ถ่ายนะคะตอนแรก
เพราะว่าเผาแหบางทีมันก็ทะลุ
แหผุ <laughs> แหผุบ่ นี่นะเนาะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ เวิ้งบ่ นี่เขาเรียกอะไร
เงี้ยมันเท่าเงี้ยนี่
เป็นแยเป็นแย
สาเซนที
เป็นแบบว่าไอทางร่องน้ำนะคะน้ำที่ว่าเขาแยกมาจากน้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่นะคะนี่
แม่น้ำมูล ครับ
เป็นอ่าวเข้ามาด้านในทางด้านนู้นก็จะเป็นน้ำมูลนะคะทางนี้ก็จะเป็นแหย่เข้ามา ได้ปลาเล็กไปประกอบอาหารด้วย
เดี๋ยว วันหลังก็จะพาแม่ควานมาหวานดีกว่านะครับ
มาลองหวานเนาะ
ใส่เบ็ดด้วยหวานด้วยนะครับ
นี่นะ ดูบรรยากาศนะคะ มืดฟ้ามืดฝนนะคะ ไม่รู้จะรุ้นอะไรก่อนดีนะคะนี่ <laughs> พ่อครัวลงมืออีกแล้ว
นี่ก็เป็นเมนูนะครับต้มปลาชะโดเมื่อวานนะครับนี่ นี่นะ ต้มใส่ขมิ้นนะครับ
ต้มร้อนๆนะคะสดฮ้อนๆกับบรรยากาศฝนลินๆนะคะวันนี้
บรรยากาศมากเลยนะครับ
ว่าเช้านี้ฝนลินนะคะ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเมื่อคืน
กลับมาก็มีแกงนกแล้วนะครับเราเลยไม่ทันได้ทำนะครับ
นี่ค่ะวัตถุดิบ อยู่ใน2กระปุกนี้นะคะ
ตัวเดียวจะได้2กระปุกนะครับ อันนี้เราแยกออกเป็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลานะครับนี่เราจะแยกออก ส่วนกระดูกก็กระดูกส่วนหัวก็หัวนะครับ นี่ครับนี่กระดูกก็เลาะออกมาอย่างนี้นะครับนี่ เลาะออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ กระดูก โอ้เลาะออกมานะครับ เพื่อให้มันกินง่ายนะครับ ร้อนในที่แล้วก็ใส่ หัวปลาชะโดนะครับนี่สับไม่ขาดนะครับใส่ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ก็เป็นไส้นะครับเนี่ย
โอ้แค่นี้ก็เต็มหม้อ หรือว่าหม้อเราเล็กไป
นี่นะครับกระดูกก็เป็นแผงหลังมันแล้วก็เลาะออกมาทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะครับ ส่วนหางโอ้เต็มหม้อแล้วตัวนี้ เอาไปเยอะบ่ เขาบอก แล้วก็อันนี้
เป็นเนื้อนะ
น่าจะเป็นในทำอะไรอีกจิ้มจุ่มบ่ <laughs> จิ้มจุ่มก็อร่อยนะครับชะโดจิ้มจุ่มนี่ครับ
จิ้ม นั่งจิ้มจุ่มกับบรรยากาศฝนรินๆนะคะเหมือนจะสดชื่นนะเหมือนจะอุ่นๆ
นี่ใส่เนื้อไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสันหลังมันไม่มีกระดูกนะครับนี่มีแต่เนื้อเลยนะครับนี่
เหมือนปลาช่อนนะคะปลาชนิดนี้จะไม่มีกระดูกนะกระดูกน้อย
เราเลาะออกมาเลยนะครับเนี่ยเลาะออกมาให้มัน กินง่ายๆนะครับน้องตังน้องอะไรก็กินได้แบบไม่มีก้างนะครับ โอ้พอแล้ววะ
เต็มหม้อแล้ว ที่เหลือก็เอาไว้หมักตากแดด
นี่นะครับเก็บ กิน ครับไปกินวันหลังนะครับนี่
ตากแดดนะคะแดดเดียวทอดนะคะอร่อยนะคะนี่
นะครับเนื้อมีแต่เนื้อเน้นๆนะครับนี่
อร่อยนะคะทอดกินกับส้มตำ
อร่อยครับ นี่นะครับนี่
แซ่บๆนะคะนี่
เพราะว่าเอากระดูกหลังออกหมดเลยนะ
ทอดนะคะวันนี้ อันนั้นก็ไว้แดดเดียวนะคะ
ครับ เพราะว่าไม่เดี๋ยวเดียวก็วันนั้นก็เอาไว้ต้มไว้
ไว้ทอดก็ได้นะคะ
ลวกจิ้มไว้ไป ทำอะไรก็ได้หลายอย่างนะครับนี่ เราจะปิดฝาไปก่อนนะครับ
รอบนี้ก็จะมาปรุงเครื่องนะคะ
ก็ เป็นน้ำปลาร้านะครับ
นี่นะน้ำปลาร้า ปรุงตามใจชอบนะคะ โอ้ ใส่หลายแสบหลายหนวดหลาย
มันท่านถือของดีลงไป กระเสียบ นี่
ผงนัว
เราก็ใส่แบบไม่ จำนวนจำกัดนะครับ บางคนเขาคิดว่ากินเยอะผมร่วงนะครับผมกินมา30 ปีก็ผมยังดกเหมือนเดิมนะครับ บางคนกินจนแก่ก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับนี่ ใส่ไปเลยครับ พอ
<laughs> เอาตังค์มาแล้ว ตังชอบใจ
ไปเรียนครับสวัสดีครับวันละ
สวัสดีครับ
นี่ก็เราก็ใส่น้ำปลาหยดไปเลยนะครับ เรากะว่ามัน พอเค็มนุ่นนะครับ พอดีเราไปตลาดมานะครับไปซื้อกับข้าวให้น้องตังครับ นี่ก็ได้ผักขะแยงมานะครับนี่ ผักขะแยงนะครับ นี่นะครับกำละ5 บาทครับ
20 บาท
20 บาท ผักขะแยงแล้วก็
โอ้เป็นกินไปเรื่อยเด้อ
คุณตูนะครับเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะครับนี่
ผักขะแยง
ผักขะแยงนะครับ หอมดอกผักขะแยงเลยนะครับนี่ ใส่มันหอมๆครับอะไรกินไม่ได้แล้วก็ตักออกนะครับ
ใส่มันหอม
ครับ นี่ก็เป็นผักอีตูนะครับนี่
ใบแมงลัก
ประตู ปักอีตู
ภาษาบ้านเราเรียกผักอีตูนะครับนี่ นะครับ
ปักอีตู
เรียบร้อยนะคะนี่
นี่แล้วก็
ชิมพร้อมรับประทาน
กะว่าแล้วก็ ดูรสชาติของเรานี่แหละครับ เพราะว่าเราก็ พูดง่ายๆคือว่าทำทุกวันเลยนะครับนี่ ต้มยำแกงคั่วผักขะนัว อันนี้เราก็ทำมาแล้วนะครับ โอ้ใส่ไหม เป็นตะแสบแค่ใส่ไหม
เอาชิมสิ
เดี๋ยว
ใคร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 
โอ้หอมหอม
ใครใคร
ไข่ไข่
ใครแก
ขาสมนะ ทับจาง
บ่สั่นได้ซิมอยู่ แซ่บถึงกับสำลักนะคะนี่
โอ้ยสมน้อยครับสมน้อย สมบ่พ่อครับสมบ่พ่อ บักขามราคาแพง เยี่ยม
แซ่บแล้วนะคะพร้อมรับประทาน เราก็ขอจบคลิปนี้นะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็น
สุดยอดเลยนะครับ
กำลังใจนะคะให้เราช่องแม่กำไรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ